สวัสดียามมื้อเช้าเก้านาฬิกาฟ้าย้อนๆจ้าพี่น้องป้องปายสู้คู่สุคน สำหรับมื้อนี้เวียกงานการแล้วเรียบร้อยนะคะอีนางก็สิออกมาเลาะนิดหนึ่งค่ะ หาออกกำลังกายหาชมความงามของธรรมชาติฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ พอเปลี่ยนสีแล้วก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลาจ้า สีเหลืองสีแดงสีส้มสีเขียวสลับกันไปร่วงโรยไปตามพื้นนะคะ อยากให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยจังเลยค่ะบ่อยากให้ล้นให้ร่วงนะคะแต่ก็ห้ามบ่ได้นะคะเป็นกฎของธรรมชาติค่ะ คือชีวิตคนเฮาระจากเกิดแก่เจ็บตายร่วงโรยไปตามกาลเวลาคือกันนะคะ สำหรับบนโลกใบนี้คำว่าตลอดไปตลอดกาลเป็นไปบ่ได้จ้า ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเป็นฤดูที่มักมากๆนะคะ ถนนเส้นนี้กะมาชมมาเบิงแทบทุกปีค่ะ สำหรับเลนตรงกลางก็สำหรับปั่นจักรยานนะคะเส้นรอบขอกรอบนอกก็สำหรับคนมาเดินออกกำลังกายหรือพาน้องหมามาเดินมากี่มาเหี่ยวก็ว่ากันไปค่ะ หลังจากร่วงโรยไปแล้วก็จะยืนต้นจ้างงางอยู่นะคะแต่ละต้นเป็นแถบเป็นแถวนะคะ คนก็สิคิดว่ามันตายมันบ่ตายเด้อจ้ามันคลายน้ำออกเท่านั้นเองจ้า ก่อนสิเดินทางไปหาหน้าหนาวเต็มที่นะคะกับใบไม้เปลี่ยนสีก่อนแล้วก็ร่วงโรยก่อนค่ะ บางคนก็สิว่าเพิ่นคือบ่เก็บบ่กวาดเพิ่นสิกวาดอยู่ค่ะเพิ่นร้อยมันล้นเหมิดก่อนนะคะเพราะว่า ช่วงนี้ก็ล้นรอบเมืองรอบประเทศก็ว่าได้ค่ะเก็บกวาดกันแต่ละมือก็บ่ไหวสำหรับเมืองนะคะ ส่วนทางนี้ก็ล้นโถมรถคนไปเลยจ้าพาวนเข้าไปทางเมืองแล้วนะคะ ถนนเส้นนี้ก็สวยคือกันค่ะ พาชมสีสันฟังนั่นฟังนี่ไปเรื่อยนะคะ สำหรับฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็เป็นประเทศแห่งจักรยานค่ะการสัญจรร่อนแรมด้วยรถจักรยานก็เป็นสิ่งปกติของคนใช้ชีวิตอยู่ประเทศนี้นะคะ อยากดีมีจนสิร่ำสิรวยปานใดแต่ละคนก็ส่วนมากกับปั่นจักรยานถ้าบ่ไกลมากก็สิบ่ค่อยใช้รถยนต์ปานใดค่ะบ่ได้เร่งได้รีบนะคะ นี่ก็พาวนไปเรื่อยๆค่ะใกล้สิเข้าเมืองแล้วนะคะเบิ่งความสวยงามของต้นไม้ธรรมชาติวิวทิวทัศน์ช่วงฤดูนี้ค่ะ แถวนี้ก็เป็นโรงเรียนนะคะโรงเรียนประถมนะคะ วนไปเรื่อยๆจ้ามาอีกถนนเส้นหนึ่งต้นไม้อีกสายพันธุ์อื่นนะคะ กำลังร่วงโรยคือกันค่ะสีเหลืองอุยหุยอยู่ค่ะ สีเหลืองเต็มพื้นเลยทีเดียวนะคะ เจอกันไหมคลิปหน้าจ้า